ฝากฝากเกรียงไกรของเรานะคะด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ ขอแต่งตัวสักครู่นะครับ <coughs> ครับผม สวัสดีครับ เอ่อวันนี้จะพามาเยี่ยมชม ด่านอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน นะครับ <coughs> พอดีมี เอฟ ซี แจ้งมานะครับ เดี๋ยวดูเอกสารก่อน <coughs> ผมไม่รู้ว่าด่านอะไรเดี๋ยว อ่า ครับ ไม่รู้ว่ามีตรวจฉี่หรือเปล่านะผมไม่รู้อะ <coughs> มี เอฟ ซี แจ้งมาผมมาขอดูเฉยๆเนี่ย เผื่อจะมีประเด็นสักหน่อยหนึ่งนะ ครับ กองต้องรอ
ครับกองต้องรอครับเหมือนเดิมครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมชมหน่อย
เยี่ยมชมหน่อยครับ
ครับเยี่ยมชมหน่อย
โอเคครับตามนั้นตามนั้นครับ
เอา แล้วแล้วกล้องกล้องตั้งแบบนี้เหรอครับ
ก็มันเนี่ยมันขวางไงครับมันขวางรถไงก็เลยต้องแบบนี้
ผู้หลักผู้ใหญ่ตรวจสอบด้วยนะคะ
อ่ะ
แชร์ไปค่ะแชร์ไปแชร์ได้แชร์เยอะคลิปนี้ค่ะ
กล้องกล้องสามตัวนะสามตัว สี่ตัวอยู่ข้างในอันเนี้ยเนี่ยสามตัวอันนี้
เกรียงไกรของเราด้วยนะคะ
อันนี้สามตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ยืมไหน ลืมมา ผู้กองอ่านระเบียบระเบียบนี้ยังครับ
เดี๋ยวหากันครับ
อ่านยัง
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้ว
อ่านแล้วรู้ผมมีแล้ว
โอเคเพิ่งจะออกมาวันที่สองนะ
ฮะ
ที่สองกุมภา
ใช่ใช่สองกุมภา
อ่านอ่านอ่านแล้วใช่ไหม
มีแล้วผมมีแล้ว มีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยเออมีกล้องประจำตัวอะไรเงี้ยเออ
เออ
ครับ
อ่ะ อ่า อันนี้ถนนนะครับ อ่ากล้อง กล้องนี้นะครับ
กล้องตรงทางยังไงมันตกไปในทางน้ำมัน
ก่อนตั้งด่านเออกล้องกล้องต้องต้องต้องไปตั้งอยู่ที่ถนนไม่ใช่เหรอครับ
ก็มันจะ หมุนหลบมานิดนึงแต่ว่าตกเห็นอยู่ เห็นตั้ง
เออ แสงสว่างไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไว้ให้ โอเคครับ ชัดไหมครับ อ้าว ไม่เป่าแล้วเหรอ หืม อ้าวเมื่อกี้เห็นถืออาสาถือก็บอกเป่าอยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เนี่ย เอา ครับ เมื่อกี้ผมมาอาสาถือก็บอกเป่าอยู่นะครับอยู่ ตรงนี้ นะครับแต่ตอนนี้อาสาหายหมดแล้ว แล้วอาสา เก็บวอหมดเลยครับ อาสาพวกวอถ่ายไม่ทันเก็บไปหมดแล้ว <coughs> อ่า ไหนป้ายร้อยห้าสิบเมตร เอ่อมีตอนนี้มีทีมงานเราเดินไปนู่นคนหนึ่ง ไปหาป้ายร้อยห้าสิบเมตรไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ โอ้ไงน้องเล็ก มองว่างมาช่วยกันหน่อยตอนนี้ดังมากเลย สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่อน้องเอ็มถ้าอยู่ไกลมาสมทบได้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บด่านตอนไหนน่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีคน ไอ้นี่แหละ เนี่ย เออผมดูอาการแล้วน่าจะเก็บด่านหนีแล้วนะเห็นป่ะเอาสามาเก็บของแล้วเนี่ย เพิ่งตั้งเมื่อตอนสองทุ่มกว่าๆ เนี่ย เห็นเปล่า ผมลงมาแป๊บเดียว เอา เอ่ออันนี้คือหน้าที่ของอาสาครับเก็บอุปกรณ์ถูกต้องครับ แต่เมื่อกี้อาสาพกวอด้วยแล้วถือเครื่องเป่าด้วย เก็บวอเก็บเครื่องเป่าหนีหมดเลย
เราไปบอกเราดูนะคะ เก็บแล้วนะคะ
เก็บเร็วจัง
เก็บแล้วสั่งเก็บแล้วพี่
อ่ะ ใครใครแคปไม่ทันแคปไปก็ได้ครับ ผู้กองทองหล่อ พันตำรวจเอ้ยพลตำรวจ ตี กำพล เออแล้วเบอร์ผู้กำกับ เบอร์ผู้กำกับไม่เห็นมีเลย ผู้กำกับ ศูนย์สามแปด อ่ะ ใครใครแคปได้แคปเลยนะครับ ร้องเรียนให้ถึงผบตรครับ ระเบียบการตั้งด่าน มันคืออะไรครับ ผมมีระเบียบอยู่เนี่ย เรียกระเบียบการตั้งด่าน ถามว่าทำถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วรีบเก็บทำไมครับผมเพิ่งมาเมื่อ ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยเก็บแล้ว นะ กล้องสามตัวนี้ เขาให้ตั้งตรงไหนครับ เรียกจุดตรวจ ที่ตรวจ ใช่ไหมครับ เนี่ยตั้ง ตั้งกล้องอยู่ในป่าเนี่ยสามตัว ผมไม่เข้าใจครับ ร้องให้ถึงผบตรเลยนะครับระเบียบที่ท่านออกมาเนี่ย มันใช้กับ ลูกน้องท่านไม่ได้นะครับ ลงมาวันที่สองกุมภาพันธ์หกหก ใช่ไหมครับ ระเบียบที่ที่ ไอ้นี่มานะครับ จุดตรวจสภ.หนองขาม จุดตรวจตรวจอะไรครับ จุดตรวจอะไรสภ.หนองขามจุดตรวจอะไร อืม อืม
ทีมโดยพี่บรรณาผู้สสพหนองขาม แล้วตำรวจเอกทองหล่อ
พันตำรวจตรี
สิริเมธา
นครราช ด่านเป่าด่านเมาอะไร ไม่เห็นระบุอะครับ ผมไม่เข้าใจว่าจุดตรวจอะไร นะครับแต่ตอนเนี้ยเก็บ หนีแล้ว ผมลงมาห้านาที ครับตอนนี้โล่งหมดแล้ว ป้ายร้อยห้าสิบเมตร ป้ายร้อยห้าสิบเมตรไม่มีนะครับ หายหมดแล้ว ตอนนี้ด่านไม่มีแล้ว
แต่ว่าเรามีสายมา เราจะรู้ค่ะ ภาพจาก เหตุการณ์มาค่ะ เราไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
ผู้กองมีมีตำรวจกี่นายครับเนี่ย
ตำรวจตำรวจมีเก้านาย
เท่าไหร่ฮะ
มีเก้านาย
เก้านายแล้ว
ไหนไหนครับ
แต่ว่าเขาเขาไปส่งผู้ต้องหาอยู่เขาคุมผู้ต้องหาอยู่เขาเอาส่งผู้ต้องหาด้วย
ทำไมถึงไม่เห็นคะ เนี่ยภาพที่เราเห็นมีแต่อาสาทั้งนั้นเลย
ก็คุณมาก็มีอาสาอยู่กับเมื่อกี้มุม
เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันผมเมื่อกี้ผมเข้าเข้าด่านอาสา
ครับก็เขาเขาไปเขาไปส่งผู้ต้องหาด้วยแล้วก็คุมผู้ต้องหา
อาสาถือกระบอกเป่ามันผิดระเบียบนะครับ
นะ บางทีก็ยืนอยู่ด้วยนั่นแหละเขายืนยืนยืนอยู่คู่กัน
เราเรา ใช่ค่ะอันนี้ตำรวจในตำรวจนู่นหนูอาสา
ตำรวจอาสาเนี่ยอาสา
อาสาถือกระบอกเป่าไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
คือยืนใช่อาสา
เราได้บันทึกภาพไว้
ถือกระบอกเป่าเมื่อกี้นี้
แต่ยืนอยู่ได้คือเป่าอยู่คู่กันพี่เป่าอยู่คู่กันคู่
เมื่อกี้ไม่มีครับ
คู่คู่กับตำรวจเออ
นั่นน่ะ ประชาชนเขาบอกว่าไม่ไม่เห็นมีตำรวจเลยมีแต่อาสาทั้งนั้นเลย
ไม่มีไงก็มีก็ไม่มี
มีประชาชนเป็นหลัก ใช่ใช่ใช่ประชาชนเป็นพยานนะคะ
ไม่ใช่ ตอนนั้นน่ะเห็นตำรวจอยู่เขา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 ไปส่งผู้ต้องหา
ประชาชนเป็นพยานให้เราทั้งหมดเลยนะคะประชาชนเป็นพยานให้เรานะคะ
คุณยังไม่รู้อะไรเถอะ
มีเจ้านายคนเดียวนะคะคนตั้งด่านนะคะ
อ้าว
เออไม่มีตำรวจยังไงก็มีไอ้นี่เนี่ยนะเขา
เขาบอกว่ามีแต่อาสาทั้งนั้นเลย จริงไหมคะพี่
ไม่ใช่เด็กเขาไม่ผมเนี่ยเขามีผมเขามีกระเป๋าเออ ก็เลยนั่นเฉย
อันนี้ตำรวจหรืออาสาครับอาสา
รอก่อนนะรอก่อน
คุณเป็นตำรวจหรืออาสาครับ
รอก่อนโอ้ยใจเย็นนะรอก่อน
อาสาใส่ชุดแบบนี้เหรอครับขณะไปปฏิบัติงานนะครับ
ผมถอดผมถอดเครื่องแบบมา
คุณยังไม่เลิกคุณยังไม่เลิกงานคุณถอดเครื่องแบบได้ไงครับคุณยังไม่เลิกงานนะครับ
เก็บด่านแล้วครับ
ยังไม่เลิก คุณยังไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ ถูกไหมครับอ่านี่อาสานะครับ ถอดชุด ช่วยเก็บของนะครับอ่าอย่างนี้โอเคครับ อาสามีหน้าที่เก็บของบริการ ผู้ช่วยเจ้าพนักงาน ถูกต้องไหมครับ แต่ที่ด่านตอนนี้มี มีตำรวจอยู่สองนาย นะครับ
โอ้งงยังไงผมถึงเวลาผมก็เลิกอย่าผมถึงเวลาผมก็ต้องเลิก
อย่าครับอย่า ผมมาแหละผม
ผมจะอยู่ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้มั่ว
เออผมอยู่ทำไมอ่ะผมก็ต้องเลิกถึงเวลา
ไม่เลิกได้ไง
เออ
ถ้าพี่เขาไม่มาผมไม่เลิกครับ
ไม่เลิกยังไงผมก็เลิกอยู่แล้วถึงเวลาผมก็เลิก
แล้วมีแต่อาสาเขาว่างั้นผมก็ไม่รู้เนี่ยใส่ชุดเหมือนกันหมดเลย
ถึงเวลาผมก็เลิกของผมอ่ะเออ
อาสาคนนี้เขาพอ
ไหน เอ้า
อาสาเหมือนกันเนี่ยอาสากันนะ
เมื่อกี้พบได้บันทึกภาพมาแล้วใช่ไหม
ฝาก
เออเออเอา
คนคนอื่นเก็บอ๋อคนอื่นเก็บบันทึกไปแล้วใช่ไหมโอเค แต่ คนอื่นเก็บใส่กระเป๋าหมดอ่ะ เนี่ยอยู่ในกระเป๋าหมดอ่ะวออาสาไม่มีอำนาจพกวอนะครับ
ครับ
ไม่
ใช่
ไม่มีอำนาจพกวอครับ
เอางั้นผมกลับได้ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรครับ
อย่างงี้ผมกลับได้ไหม
เอ้า
เดี๋ยวอยู่กับเขาให้อยู่กับพี่
เอาเอาอันนั้น
โดนนะไม่เกี่ยวกับเขา
อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวกับผมแล้วก็อันนั้นอันนั้นคุยกัน
เออเออนี่นี่เขามาตรวจสอบด่านเฉยไม่ไม่โย
อันนั้นอันนั้นคุยกันเอง
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับผม
นี่ไม่เกี่ยวกับพี่เขา
ไม่เกี่ยวกับผม
เออ
โอเค
เออแต่คุณไปไปอยู่ก่อนคุณไปอยู่ก่อนไอ้
ไม่ไม่ไม่
บอบอเอาไปอยู่ข้างในก่อน
ไม่ ผิดก็
อยู่ข้างในก่อน
คุณ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับผม ผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกว่ากันไปตามกฎหมาย
ไม่เป็นไรคุณคุณไหนอยู่
ผิดอะไรข้างนั้น
กฎกระทรวง
ผมจะได้
สองห้าหกสอง อ่ะ ผมไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้ มัน ออนไลน์ถึง สถานีหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ นะชมเอาเพราะมันอยู่ข้างในครับทั้งหมดมีสี่ตัวกล้องมีทั้งหมดสี่ตัวครับ เอ่อวันนี้มาหลายคนครับ เอ่อวันนั้นลง มันมืดๆผมก็เลยรีบกลับ ผมก็กลัวอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชม แต่ด่านตอนนี้เก็บแล้ว กำลังเก็บของอยู่ครับ แชร์ให้ถึงผบ.ตร.เลยครับคำสั่งของผบ.ตร.ที่ออกมาเมื่อวันที่สอง กุมภาพันธ์ ปีหกหก คำสั่งนี้นะครับ ตำรวจชั้นผู้น้อย ไม่สนใจคำสั่งของผบ.ตร.ครับต้อง โดนอะไรมั่ง นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของอยู่ครับไม่มีแล้ว แต่ตอนมาที่แรกอาสาถือก็บอกเป่าอยู่ พกวอด้วยพอผมเปิดกล้อง อาสา เก็บวอใส่กระเป๋า มีอยู่คนหนึ่ง ที่นรินทร์ถ่ายรูปไว้ อาสาไม่เก็บ ไม่เก็บวอ น่าจะลืมหรือไงไม่รู้นะ ผมไม่เข้าใจ นะครับ อืม เดี๋ยวให้เก็บของเสร็จละเดี๋ยวผมจะปลดเอ่อจะปิดไลฟ์ตอนนี้ยังเก็บของไม่เสร็จนะครับ นะอ่าวันนี้มีทีมงานมาหลายคนอยู่ เอ่ออันนี้ทีมงานเราทั้งนั้นอะทีมงานเราครับทีมงานเรา ทีมงานเรามาหลายคนครับคนนี้แต่ในเนี้ยมีตอนนี้มีตำรวจอยู่สองนาย มีแต่อาสาครับอาสาเยอะมาก มันต้องยกเลิกอาสา ได้แล้ว ใช่ไหมครับ แชร์ให้ถึง ผู้การจังหวัด ผู้การภาคเลยครับ เนี่ยมีแต่อาสาครับ อาสาเยอะมาก แล้วอาสาถือก็บอกเป่า เอ่อมีอาสาเสื้อดำคน เสื้อดำ พอมาพอมาไลฟ์แล้วถอดเสื้ออาสาออก เสื้อดำเห็นไหมครับ ก็เห็นไหมเสื้อเสื้อสีดำ ถอดเสื้อออก เป็นอาสา งานยังไม่เลิกถอดเสื้อออกทำไมครับ อาสาคนนี้น่าจะเคยมีประเด็นกับผมอยู่ ตำรวจ ผู้น้อยไม่ฟังหรอกครับสั่ง ตำรวจผู้น้อยไม่ฟังคำสั่งของผบตรหรอก
อ้าวอ้วนไม่ถือไอ้ที่เป่าเลยเหรอวันนี้
เมื่อกี้มาถืออยู่ พอมามันเก็บหมดแล้ว
ไอ้อ้วนถือประจำอ่ะผมโดนประจำไง
ก็ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ถืออยู่
ใช่มีไอ้อ้วนไก่ตัวผอมเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ใส่หมวกเนี่ยถือประจำผมโดนทุกวันนะ แต่ผมไม่ได้ดื่มเนาะ
อย่าเสียงดังเลยเข้ามันเข้ากล้อง ไลฟ์สดอยู่ คนดูเกือบร้อยแล้ว มีมาสามถึงบอกไอ้บอกเป่า บอกสามมีหน้าที่อะไร นี่คำคำสั่งผบตรวันที่สิบสองกุมภาพันธ์คำสั่งใหม่
ใช่
ผิดหมดอ่ะ
ผิดหมดเลย เผลอๆขี่ยันรถสายตรวจมารถมอเตอร์ไซค์
ผิดหมดแหละ ผู้กองหล่อพวกกันด้วย
อ๋อ
มีสนใจใครเนี่ย
รีบเก็บเลยอย่างไวเลย
เจฟเลย เอาแชร์ถึงผบตรเลยครับคำสั่งของท่าน ลงวันที่สิบสอง เอ้ยเดี๋ยว ลงวันที่สองกุมภาขออภัยนะครับลงวันที่สองกุมภา หกหกนะครับ เนี่ยคำคำสั่งของท่านบังคับใช้วันที่สาม กุมภาหกหก ลูกน้องฟังคำสั่งของท่านไหมครับเนี่ยคำสั่งเนี่ย ด่วนด่วนที่สุด ครับคำสั่งนี้ลูกน้องท่านไม่ฟังหรอกครับ ถ้าสั่งลูกน้องไม่ได้อะท่านไม่ต้องเป็นผบตรหรอกครับ เราออกไปเถอะ ใช่ไหมครับ เมื่อวัน
มันหายไปเป็นเดือนแล้วนะโผล่มานี่วันที่สอง
วันนั้นไปลงวันที่ห้ารถนาเรือมา
อ๋อที่นี้ไฟดับใช่ไหม
ใช่รถนาเรือมา
รถนี้มันตั้งประจำ
หา ที่นาเรือเก่า ไม่เป็นไร ต้องไปประตูกันหมดแล้ว ฟังอะไรผมลงเมื่อคืนจ้องอยู่เมื่อคืนไม่ตั้ง
ไม่ตั้งไม่ตั้งเมื่อคืนไม่ตั้งวันก่อนตั้ง
ก็วันที่ห้าตั้ง ไม่ลง
นู่นแล้วมันมันจะดักอยู่นู่นคนหนึ่งนะขับรถย้อนสอนไล่ดักคนหนึ่ง
วันที่ห้าไปไล่แป๊บเดียวก็เลยเจอผู้กองหลอกกันนะ เจอแป๊บเดียวก็เลยปิดไลฟ์แล้วพอดี
อ๋อ
เอฟ ซี ขอคนหนึ่งขอแล้วไม่ได้ก็เลยโทรหาผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าโอ้ย ก็เลย ลงไปแล้ว เมื่อคืนผู้กองหลอกโทรหาผมอยู่เมื่อคืน ผมไม่รับโทรศัพท์ ไม่รู้
โดนกันเยอะเลยนี่พวกรถบรรทุกใช่ไหม
ไม่คุยกับใครทั้งนั้นอ่ะ ตั้งมาไหนผมลงอ่ะผมบอกแล้ว เห็นว่าผมอยู่หนองขาม ยาเขาตั้งมาไหนผมลง ระเบียบมัน เยอะ มันโดนกันทุกด่านนะไม่ใช่ว่าโดนแค่ที่ด่านโดนโดนหมดทุกชุดเนี่ยทุกเนี่ย
อ่า
ตอนเนี้ย โดนแชร์ยูทูบไปแล้ว
<laughs>
ที่ฝาเกียงลงยูทูบไปแล้ว โยก ลงยูทูบอะรู้ว่าเข้าทุกตาเนี่ย
ไอ้ตัวที่ตั้งเออท่านมามันเจอ
เออกำลังเก็บของอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังคุยธุระอยู่ เก็บของ เก็บของไว้เก็บไป
วันวันวันก่อนที่มันล่าสุดที่มันมาตั้งเนี่ยผมกวดมันห้ารอบอะผมเปลี่ยนรถมาห้าคันนะ ไอ้อ้วนนี่แหละเป่า ไปไหนมาบ่อยอ๋อผมไปส่งของมา
เนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องไงเนี่ยอาสาถือบอกเปล่าพูดอาสา
เออ อ่ามันถือประจำ ตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็อาสาไอ้อ้วนนี่แหละ
พอ พอเห็นหน้ามันรู้จักรู้จักหมดแล้วเห็นหน้าไปไปไปอ๋อไปไปไป เราไม่ได้เปิดกล้องไงอาสาอาสาถือบอกเปล่าได้ไง
วันนั้นผมกวดมัน ห้ารอบได้ผมกวดเปลี่ยนรถเดี๋ยวก็รถยนต์มาเดี๋ยวก็รถเก๋งเดี๋ยวก็มอเตอร์ไซค์คันนี้มา ถามทำไมผ่านบ่อยเอ้าผมอยากจะขับรถเล่นนี่แหละถนนผมเสียภาษีวิ่งผมก็พูดอย่างนี้แหละ
เสื้อดำเป็นอาสามาตอบเสื้อออก
เออ
ปิดนะ
ตัวนี้น่ะพวกวอน่ะ
ไหน
พกวอหมดทุกครั้งอ่ะวอดำด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเก็บบอลใส่กระเป๋าหมด
เออ
มีอยู่คนเดียวที่มันเก็บใช่ไหมที่ถ่ายแล้วใช่ไหม ถ่ายยัง
ไอ ผม
ถ่ายถ่ายป่ะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แต่ผมถ่ายรูปข้างหลังไม่เห็นวอหรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นแค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย
เอาอะไร ปล่อยเขาของเขา
ผมบอกแล้วผมไม่ช่วยใครแล้วตอนนี้ใครโดนเป่าที่ด่านผมไม่ช่วยใครแล้ว เพราะว่าเนี่ย ผมขอไงขอขอไม่ได้
ขอก็ไม่ให้
ขอไม่ได้แล้วแล้วมันมันปัญหา
ใช่
แล้วมันปัญหาไง
ขับรถเข้าไปเลย
ใครใครขับ
อาสา อาสาขับ
ไปบอยไป
โอ้ยมืดอ่ะ มืด ปิดยัง
อาสาขับ
จะปิดไรยัง
นี่แหละ
อืม
จะไปที่อื่นต่อ
เมื่อเมื่อวันที่สิบห้าบอกให้ยา ตั้งบอกยาหนึ่ง มาแล้วลงไปแล้ว บอกยา ไปคนของเราอ่ะ บอกต่อไปช่วยกันแล้ว ขนาดลูกสาวโดนเป่าช่วยไม่ได้ ลูกสาวโดนเป่าแต่ผมไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ขอยังว่าขอ
ไม่ต้องอะไรหรอกแต่ตอนนั้นน่ะไอ้ น้าคนนั้นผมรู้จักเขาเขาโดน
ฮะ
ไฟร้อยห้าสิบเมตรบ่มีไฟแสงสว่าง
เออ
ไม่มี
อยู่ในมุมมืด
เออ นู่นนู่น ถือกล้องไปไปเรียก ยังไรอยู่ อยากถือถือกล้องไปเลยร้อยห้าสิบเมตรไม่มี
ไลฟ์ไลฟ์ไหนวะ
อาสาถือกระบอกเป่า เก็บของหนีแล้ว
ถ้าทำถูกต้องเป็น
ถ่ายรูปไว้อยู่ถ่ายรูปไว้อยู่
อย่าง ผมผมอ่านสองรอบ อ่านระเบียบเนี่ย มาออกมาว่าเดือนพฤษภานี้
รอบก่อนก็จูบท้ายกันพวกเก็บด่านอีกไงเตอร์ชนไป พวกตกใจไงตกใจไฟปุ๊บมาเบรกไม่ทันไงยิงไป
เออ นี่ถ้าถ้าเกิด
เราต้องเราต้องทำยังไง
นะ
เราต้องทำยังไง
การจับเป่า
เออขึ้นศาลครับ
ต้องขึ้นศาล
เข้า
ต้องเสียที่ศาลไม่ต้องเสียที่นี่เสียที่ศาล
เออรถอะไร
ที่เนี่ยเขาต้องประกันตัว
อ่าตามที่กับประกันได้ครับ
ประกันได้ ประกันได้สองหมื่น
ประกันได้
ประกันสองหมื่น
ประกันสองหมื่นเราไม่ต้องนอน แล้วเราไปเราไปประกันที่ศาลทีเดียวเลย
แต่แต่สองหมื่นนะได้คืน
เสาร์อาทิตย์ได้ครับว่าประกันนะ
เอา
มันจับ
ว่า นี้ก็ส่งได้อยู่พรุ่งนี้ก็ส่งอยู่
ได้ เออ
นี่ส่งได้
ได้ส่งได้
ได้ได้วันอาทิตย์เขาก็เปิด
ว่า
งาน
อืม
คู่มือเนี่ย
เอาเอารถรถอะไร
คู่มือเนี่ยมันทันสมัยแล้ว
ว่า
เออ
รถมอเตอร์ไซค์ เท่าไหร่
เออ เมา
เจ็ดแปด ไม่เกินหกพัน
ยิงได้หรอ
แล้วไม่มีประวัติไม่มีประวัติด้วย
ที่ไปที่มา แล้ว
หก
จบ
ไม่เกินหกพัน
อ่า
แล้วไม่มีไม่มีประวัติด้วย
ถ้าไม่มีใบขับขี่เสียอยู่สามไม่มีใบขับขี่พันหนึ่ง อ่าเมาแล้วขับห้าพัน จบ
แต่ว่าก็ต้องประกันตัวน้องไม่ก็
ประกันตัวเหมือนกันเลยครับ
นั่งเฝ้าตำรวจเก็บของอยู่ เออ
ประกันสอง
เขาเก็บด่านหมดแล้ว อืมขอจบไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ที่ที่จะ ที่จับก็ว่าไปเก้าสิบแปดสิบก็ว่าไป ตามแนวอ่า
เอ่อ อันนี้ทีมงานเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับสวัสดีทีมงานทุกท่านนะครับที่มาชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับ
โอเคครับขอปิดไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ